ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ นวราตรี คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า นวราตรี คืออะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ นวราตรีเป็นเทศกาลในศาสนาฮินดูรายปี ที่เฉลิมฉลองเชิดเกียรติแด่พระแม่ทุรคา กินระยะเวลา 9 คืนในเดือนอัศวินตามปฏิทินฮินดู กันยายนถึงตุลาคมนั่นเองครับ คำว่านวราตรีมาจากภาษาสันสกฤตคำว่านวะแปลว่า 9 และราตรีแปลว่าค่ำคืน จึงแปลรวมกันว่า 9 ค่ำคืน เทศกาลนวราตรีมีจุดประสงค์ เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาเหนืออสูรในนามมหิสาสูร เพื่อกู้คืนมาซึ่งธรรมะ ในแต่ละคืนจะมีการบูชาพระแม่ทุรคา ในปางที่แตกต่างกันไป โดยปางที่นิยมบูชามากที่สุดก็คือปางการี ซึ่งเป็นปางที่พระแม่ทุรคา ปราบอสูรได้สำเร็จ นอกจากการบูชาพระแม่ทุรคาแล้ว เทศกาลนวราตรียังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เช่น การเต้นรำ การร้องเพลง การละเล่น การแห่ขบวนรูปเคารพพระแม่ทุรคาเป็นต้นครับ ดังนั้นเทศกาลนวราตรีเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดเทศกาลหนึ่งในศาสนาฮินดูเลยก็ว่าได้ มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในอินเดียและประเทศอื่นๆที่มีชาวฮินดูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในประเทศไทยเองก็มีการจัดงานเทศกาลนวราตรีขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ โดยพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกศรีลม เป็นหนึ่งในสถานที่จัดงานที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นวราตรีมีประวัติความเป็นมาอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ และในวันนี้ Eager of Know จะพาไปไขข้อสงสัยกันครับ ความเป็นมาของนวราตรีนั้นมีหลายตำนานเล่าขานกัน แต่ตำนานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ ตำนานการปราบอสูรที่มีเชื้อสายควายเผือก นามว่ามหิสาสูร อสูรตนนี้นะครับ มีความแข็งแกร่งและโหดเหี้ยมมาก สร้างความเดือดร้อนแก่โลกเป็นอย่างมากครับ เทพเจ้าทั้งหลายไม่สามารถปราบได้ จึงต้องขอความช่วยเหลือจากพระแม่ทุรคา พระแม่ทุรคานะครับ จึงอวตารขึ้นมาเพื่อปราบอสูรมหิสาสูร พระแม่ทุรคาทรงรวบรวมพลังอำนาจจากเทพเจ้าทั้งหลาย และทรงปราบอสูรมหิสาสูรได้สำเร็จ ชัยชนะในครั้งนี้ของพระแม่ทุรคาจึงเป็นสัญลักษณ์ของความดีชนะความชั่วร้าย และความถูกต้องชนะความอยุติธรรม นอกจากตำนานการปราบอสูรควาย มหิสาสูรแล้ว ยังมีตำนานอื่นๆอีกมากมายครับ เกี่ยวกับพระแม่ทุรคาเช่น ตำนานการปราบอสูรกาลียักษ์ และยังมีตำนานการปราบอสูรนาสูรเป็นต้น ดังนั้นชาวฮินดูจึงเชื่อว่าพระแม่ทุรคาเป็นเทวีแห่งการปกปักรักษา พลังอำนาจ ความเป็นมารดา การทำลายล้าง และการสงคราม เทศกาลนวราตรีจึงมีความประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาเหนืออสูร เพื่อกู้คืนมาซึ่งธรรมะและความสงบสุข เหตุใดผู้คนจึงนิยมร่วมงานนวราตรีกันมาก อันนี้ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ผู้คนที่นิยมร่วมงานนวราตรีกันมาก เนื่องจากมีเหตุผลหลายประการครับ เช่น ความศรัทธาในศาสนาฮินดู ผู้คนส่วนใหญ่ที่ร่วมงานนวราตรีเป็นชาวฮินดูที่นับถือพระแม่ทุรคา เทศกาลนวราตรีเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดเทศกาลหนึ่งในศาสนาฮินดูครับ จึงเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้แสดงความศรัทธาต่อพระแม่ทุรคา การเฉลิมฉลองชัยชนะของความดีเหนือควายชั่วร้าย เทศกาลนวราตรีมีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาเหนืออสูรควาย มหิสาสูร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความดีชนะความชั่วร้ายครับ ผู้คนจึงนิยมร่วมงานนวราตรี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งนี้ นวราตรีนะครับ เป็นเทศกาลที่สนุกสนาน เทศกาลนวราตรีมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น การเต้นรำ การร้องเพลง การละเล่น การแห่ขบวนรูปเคารพพระแม่ทุรคาเป็นต้น กิจกรรมเหล่านี้นะครับทำให้ผู้คนรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน เปิดโอกาสในการพบปะสังสรรค์ เทศกาลนวราตรีเป็นโอกาสที่ผู้คนจะได้พบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้อง และเพื่อนฝูงที่มีศรัทธาร่วมกัน จึงเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญทางสังคม นอกจากเหตุผลเหล่านี้แล้ว ยังมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้ผู้คนนิยมร่วมงานนวราตรีเช่น ความเชื่อที่ว่าการร่วมเทศกาลนวราตรีจะช่วยเสริมสร้างพลังอำนาจให้กับตนเอง ช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต และความอุดมสมบูรณ์ในประเทศไทยเองก็มีการจัดงานเทศกาลนวราตรีขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ โดยวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลม เป็นหนึ่งในสถานที่จัดงานที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในแต่ละปีจะมีผู้คนจากทั่วประเทศมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ยังส่งผลให้บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยความคึกคักและความศรัทธา เรามาพูดถึงเครื่องบูชาในงานนวราตรีกันครับ เครื่องบูชาที่มักจะใช้กันในงานนวราตรีนะครับ จะมีดังนี้เลย ดอกไม้ที่มีสีเหลืองและสีแดง โดยเฉพาะดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ดอกกุหลาบ เครื่องหอมเช่นน้ำหอม ธูปหอมหรือกำยาน อาหารเช่น ขนมโมดกะ หรือขนมราดู ขนมชนิดนี้นะครับ จะเป็นขนมเดียวกับที่ถวายพระพิฆเนศเลย ตลอดจนผลไม้และธัญพืชทุกชนิด นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องบูชาอื่นๆอีกมากมาย เช่น เทียนธูปนมเนยดอกไม้ไฟเป็นต้น เอาละครับ เรามาถึงขั้นตอนบทสวดนวราตรีนะครับ สำหรับนะครับใครที่อยากจะสวดนะครับ สามารถสวดตามผมได้เลย เราจะเริ่มสวดบูชาโดยสวดมนต์ต่อพระพิฆเนศก่อนเสมอนะครับ โอมสีคเนสายะนามัส โอมสีมหาคณปัตเตยะนามัส โอมคำคณปัตเตยะนามัส โอมสีวนายกายะนามัส สวด9จบ ต่อด้วยคาถาบูชาทั้งพระแม่อุมา พระแม่กาลี และพระแม่ทุรคา ผมอาจจะออกเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วย โอมหลิม กิมทุมทุรคา ชัยนมหา โอมเจทุรคามาตา โอมชยะสีทุรคามาตา โอมสีทุรคานมหา โอมตัสสะ ปารวตีการีทุรคา ปิยังมะมะ ทุติยัมปิตัสสะ ปารวตีการีทุรคา ปิยังมะมะ ตติยัมปิตัสสะ ปารวตีการีทุรคา ปิยังมะมะ บทสรรเสริญพระแม่ทุรคา ชัยอัมเพการี มาอิยา ชัยชยามาการี นิชาตินาทุมะโก ทยาวตา ฮารีพมมา สิวจี โบฮาโร ชัยอัมเพการี ขอชัยชนะจงมีแต่พระแม่การี ขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่ผู้มีพระวรกายสีเข้ม พระแม่ผู้เชื่อม พระวิษณุ พระพรหม และพระศิวะไว้ด้วยกัน ขอสรรเสริญและขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่การี ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ